สวัสดีค่ะพวกเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋พาทุกท่านมาชมรถ Toyota Vios ปรับราคาลงส่วนลด สามหมื่น ไปเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเดิม สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน วันนี้ลูกค้าได้ส่วนลดไปเลยนะคะ สามหมื่น เหลือแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกพัน เท่านั้น เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ รถราคาพิเศษแล้วก็รถสวยๆ พร้อมใช้งานแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะส่วนรายละเอียดของตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก็บพาไปชมรอบคันกันเลยว่ารถคันนี้น่าสนใจแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ มาดูกันที่ด้านหน้าของตัวรถ โคมไฟหน้านะคะ สวยๆ ใสๆมาเลย ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ ใครที่อยากได้รถเก๋งประหยัดน้ำมันอะไหล่หาง่ายเก๋แนะนำคันนี้เลยนะคะ กับเจ้า Vios หนึ่งจุด ห้า อี คันนี้ด้านหน้าของตัวรถนะคะ กันชนเป็นแบบ black grille ไฟตัดหมอกมาให้พร้อมเลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ โครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงพี่ๆมาหาเกดได้เลย รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสองนะคะ ตอนนี้สภาพของตัวรถพร้อมขับกลับบ้านมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของกระโปรงหน้ารถนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบบุ๋มใดๆ สันเหลี่ยมให้มาคมๆแบบนี้เลย สีเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆมาแบบนี้เลย ส่วนตัวล้อนะคะเป็นล้อเดิมจากโรงงานโตโยต้าใช้กันอีกยาวๆเลย ส่วนตัวยางเดี๋ยวเก๋เปลี่ยนยางให้ใหม่นะ ให้เป็นปีใหม่ๆขึ้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจตัวรถไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยวเก๋ดูแลอย่างดีเลย มาดูในส่วนของกระจกรถ กระจกรถทุกบานเป็นกระจกเดิมๆจากโตโยต้าโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆนะคะ ไม่เคยปรับเปลี่ยนใดๆแน่นอน กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวด้านข้างตรงนี้เลย นี่เลยนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมขับกลับบ้านจริงๆค่ะ แล้วก็ราคาพิเศษมาก เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้นะคะ โห คุมโทนด้วยสีดำถือว่าเป็นรถที่ดูแลอย่างดีเลยนะ เบาะด้านในนะคะ เป็นเบาะผ้า เบาะผ้าเอ่อเป็นสีทูโทน เดินด้ายสีส้มแบบนี้ ถือว่าเป็นผ้าพรีเมียมมากเลยนะคะ ด้านในนะคะ ถือว่าคุมโทนมาด้วยสีดำออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุด ห้า อี นะ ใครสนใจนะคะ Vios หนึ่งจุด ห้า อี ราคาพิเศษ พี่แจ้งเกตให้เลยนะ มารับโปรโมชั่นดีๆจากเกตได้ด้วย มาดูในส่วนแผงกระ มาดูในส่วนของแผงประตูข้างนะคะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำ แล้วก็มีสลับสี pink gold แบบนี้เลยนะคะ ไฮโซมาก ด้านหน้านะคะ ซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ซอกเสาบีก็เช่นกันนะคะ น็อตไม่เคยขยับเขยื้อนเลย นี่เลยนะคะ แผ่นเพจยังอยู่ครบๆมาแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมทั้งหมด แล้วซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะ พี่ๆมั่นใจได้เลย เรารับประกันโครงสร้างมี warranty ให้ สามสิบ วันด้วยนะคะ เอารถไปตรวจเช็คเจอว่ารถคันนี้ไม่ตรงปกอย่างที่เก๋โฆษณาไปนะคะ สามารถพี่มีหลักฐานนะคะ เอาเอารถมาคืนเราได้อ่าพี่ไปตรวจสอบเจอนะคะ ว่ารถคันนี้พี่คว่ำจมน้ำเปลี่ยนเครื่องมาพี่เอารถมาคืนเราได้เลยนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย นี่ให้ดูเลยนะคะ ด้านในนะคะ ฝั่งผู้โดยสาร เบาะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมเช่นกันนะคะ นี่เลยให้ดูโครงสร้างเดิมๆดูแลมาอย่างดีเลยนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำทั้งหมดเลย กระจกรถนี่ก็คือว่าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว คือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ก่อนรับรถเดี๋ยวเก๋มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะ แล้วก็เช็คในเรื่องของยางแบตเตอรี่ให้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเก๋เช็คให้นะจ๊ะ ก่อนรับรถนะคะ เดี๋ยวเก๋เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ แล้วก็ดูแลในเรื่องของยางแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ ก่อนรับรถนี่คือจะทำให้สภาพทำสปาทั้งด้านนอกด้านในให้ด้วยนะจ๊ะ คันนี้เหมือนมี ติดกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะ แล้วด้านหลังนะคะมีเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดเลยนะคะ กับ Vios คันนี้นะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คือราคาดีมาก ราคาแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และผ่อนอยู่อยู่ที่ประมาณ หกพัน นะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็มาชมรถตัวจริงได้ รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า ที่สาขาสองนะคะ รถจอดอยู่ที่นี่เลย มาชมรถตัวจริงหรือว่าอยากจะจัดไฟแนนซ์เราก็ยังมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นั่งประจำอยู่นะคะ ลูกค้ามาที่นี่นะครบจบที่เดียวเลยนะคะ มาดูในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ตัวพวงมาลัยได้เป็นแบบสามก้านนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์แบ็กมาแบบนี้เลย ตัวกุญแจได้เป็นแบบกุญแจไขธรรมดานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกนะ ถือว่ารถน่าใช้มาก แล้วก็เป็นรถยอดนิยมด้วยนะ Vios หนึ่งจุดห้า อี นะคะ เป็นรถยอดนิยมเพราะอะไร เข้าศูนย์บริการโตโยต้าได้ทั่วประเทศอะไรหาง่ายใช้งานง่ายด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย เครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอน ไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลนะคะ สะดวกแน่นอนค่ะกับเจ้า Vios คันนี้นะคะ สวยๆ คุ้มๆ ราคาดีๆ แบบนี้นะคะ รีบทักรีบโทรหาเก๋ได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม นะคะ พี่ๆ จะได้แต่รถดีๆ สวยๆ เกรด A แบบนี้ไปใช้งานเลย เก๋ให้ดูรอบนอกแล้วนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานเช่นกันนะ เป็นรถที่น่าใช้งานมากๆ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะคะ หรือลูกค้านะคะ สนใจในเรื่องของอยากจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยตอนนี้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สอง จุดสี่เก้า เท่านั้นนะ ดอกเบี้ยดีมากเลย คืออยากจะแนะนำนะคะ อยากให้ลูกค้าซื้อรถก่อนปีใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะ ดอกเบี้ยยังไม่ได้ปรับขึ้นนะคะ ยังมีดอกเบี้ยเรทพิเศษให้อยู่นะคะสำหรับรถมือสอง สนใจตัวรถมาชมรถแล้วก็มาทดลองขับฟรีได้ แล้วก็อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ มาจัดไฟแนนซ์ที่นี่ เครดิตดีรอรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าพี่ได้รถเกรด A แบบนี้ไปใช้งานแน่นอน เอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากมาหาเก๋นะคะ อยากชมรถตัวจริง มาหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง สาขา สอง นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า ติดริมถนนเสรีไทยเลย แวะมาหาเก๋ได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คันเลยนะคะ แวะมาเด้อ แวะมาชมรถตัวจริงกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เกดจะมารีวิว รถราคาพิเศษรถสวยๆคันไหนอีกฝากกดติดตามเก็บไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการรับชมสำหรับการติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เกดพาชมรถสวยๆราคาพิเศษให้ชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ